ตอนนี้เราก็มา เช็คอินนะคะที่ยูเขาใหญ่นะคะ ของเราเป็น อันนี้เข้ามาในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อันนี้ของห้องเราก็จะเป็นดีลักซ์นะคะ แต่ว่าจะมีชุด afternoon tea ด้วย มากัน2คนนะคะ จองห้องใหญ่เบ้อเร่อค่ะ อันนี้ให้ดูห้องน้ำก่อน อันนี้ก็จะเป็น โซนห้องน้ำของเรา ใหญ่มากค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก กระจกแต่งตัวนะคะ ส่วนอันนี้นี่ ก็จะเป็น ชั้นใส่เสื้อผ้านะคะ มีรองเท้าแตะให้ มีตู้เซฟให้นะคะ เดี๋ยวปิด อันนี้ก็ สวยงามค่ะ ชั้น ใส่เสื้อผ้าอีกอันหนึ่ง ที่นี่นะคะเช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้นนะคะ เวลา อย่างเราเช็คอินเที่ยง เราก็จะเช็คเอาท์วันพรุ่งนี้เที่ยงเหมือนกันค่ะ นี่ที่นอนของเรา ห้องใหญ่มากค่ะ กำลังดูเมนูอาหารอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ตู้ เย็นนะคะ ในตู้เย็นก็จะมี น้ำดื่มนะคะ ที่นี่เขาก็จะให้เราห้องละ2กระป๋องค่ะ ส่วนพวกขนมนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าทานส่วนชากาแฟฟรีค่ะ มีเก้าอี้นั่งเล่นนะคะ เตียงใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิว ด้านนอกของเรา อันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเราก็ จะมานั่ง จิบน้ำชากันนะคะ พาไปดู บรรยากาศ ของห้องพักเรา โอ้โห สวยงามมากค่ะ วิวดีมากค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ช่วงเย็นๆจะลงไปถ่ายด้านล่างให้ดูนะคะ ห้องพักหรูหรามากค่ะ ถูกใจมาก วันนี้เราก็จะพักแบบอลังการนิดนึงนะคะ ปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออก ยังดูเมนูไม่เสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ